เรื่องนี้ไปดูการถอนฟันที่ถอนไปตกใจไป
สวัสดีค่ะ ชื่อปิยพัฒน์เปรมศรี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ สถานีอนามัยแห่งหนึ่ง มีผู้รับบริการด้านทันตกรรมจะมาถอนฟัน
นายคนนี้มาทำฟันก็ปกติดีครับ มันไม่ปกติตรงนี้
เดี๋ยวหมอจะฉีดยาชาให้นะครับ
ฮะ หมอจะฉีดยาชาแล้วเหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
นั่นกลัวหมออีกรายแล้วครับเอาให้เวลาเขาหน่อยครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรวายวายวายเป็นอะไรอะไรบ้าเลยเหรอเฮ้ย
โอเคหมอพร้อมแล้วฉีดเลย
เฮ้ย
อะอะไรอ่ะ
เรียกพลังครับเรียกพลังครับ
อ๋อเขากลัวไงเลยเรียกพลังใจให้ตัวเองโอเคเข้าใจเข้าใจ
พร้อมแล้วครับฉีดยาชาเลยฉีดเลย
ซี่แรกถอนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวหมอจะถอนซี่ที่สองต่อนะครับ
ถอนที่สองหมอแป๊บนึงครับ
อะไร เอาอีกว้ายเอาอีกเหรอ
สองซี่ถอนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถอนซี่ที่สามนะ
ฮะ
ฮะ
หมอ
เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
เอ้ยเอาอีกเหรอมันเอาว่ะเฮ้ยโอ้โหเยอะไปรำคาญแล้ว
ถอนซี่ที่สามต่อเลยนะ
โอ้ยโอ้ยเอาเอาปล่อยกันเลยจะได้เสร็จสักที
เป็นอะไร
อุ้ย
เรียกพลัง
เขาถอนเสร็จตั้งนานแล้ว เขาถอนเสร็จตั้งนานแล้ว จนฉันจ่ายเงินเสร็จแล้วไปกลับบ้าน
เออหมดแล้ว ยังอีกไอ้บ้ารำคาญลูกเมียทนได้ไงเนี่ยผมเนี่ยเจอนิดเดียวยังรำคาญเป็นบ้าเลยไปกลับบ้าน
คนไข้ก็ขอเวลากับคุณหมอ คนไข้ก็ลุกขึ้นมาทำท่าทางเหมือนแบบเรียกพลังให้กับตัวเองด้วยด้วยท่าทางแล้วก็ส่งเสียงดังด้วย แล้วก็ท่าทางแปลกๆว่าทำอย่างเงี้ยแล้วเขาจะรู้สึกว่าใจสู้ใจกล้า ก็ลุกหมอก็ให้เวลาเขาทำใจด้วยท่าทางที่เขาขอการถอนก็ผ่านไปได้ด้วยดี คือถอนไปทั้งหมดสามซี่ส่งเสียงดังและกางแขนเหมือนเป็นแบบยอดมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะร้องเสียงดัง
เรียกพลังแล้วใจสู้ ถอนฟันสบายเลยก็ถูก แต่บอกก่อนไหม ตกใจนะเนี่ย
ขอขอบคุณคุณปิยพัฒน์เปรมศรีพยาบาลวิชาชีพชำนาญการสถานีอนามัยแห่งหนึ่งเจ้าของเรื่องขอท่าเรียกพลัง